เมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ณ ศูนย์อบรมเยาวชนนครราชสีมา อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา ได้จัดพิธีบรรพชาอุปสมบทหมู่ ในโครงการบวชพระทุกเดือน โดยในเดือนกุมภาพันธ์นี้ครับ เป็นการจัดอุปสมบทเพื่อบูชาธรรมแด่มหาปูชนียาจารย์ ณ โบสถ์ตะวันชัย ซึ่งนางธรรมทายาทพร้อมด้วยคณะท่านเจ้าภาพและผู้ปกครอง ได้ประกอบพิธีเวียนประทักษิณ พิธีวันทาพระประธาน และประกอบพิธีขอขมามอบผ้าไตร มอบบาตรให้แก่นาคธรรมทายาท บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความปลื้มปีติใจนะครับสำหรับคณะท่านเจ้าภาพ ผู้ปกครอง และนาคธรรมทายาท ในโครงการบวชพระทุกเดือนนี้ครับได้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้ท่านชาย ได้บวชทดแทนพระคุณของบิดามารดา และผู้มีพระคุณทั้งหลาย พร้อมทั้งได้รับการฝึกฝนอบรมตนเอง ปฏิบัติตนเป็นพระแท้ ถวายเป็นพุทธบูชา แด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และบูชาธรรมแด่มหาปูชนียาจารย์ครับ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับ บุญจากการบวชพระสำหรับตัวผู้บวชเอง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสไว้นะครับว่าก็จะได้รับพลานิสงส์ หกสิบสี่ กับ